แล้วตอนนี้
ขออนุญาต
ประชุมสภารอบหน้าครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าประชุมสภาเดี๋ยวผมส่งสื่อให้ทีเชิญประชุมอีกที
แล้วผม เดี๋ยวผมจะ
แจ้ง
ผมจะแจ้ง ทางผู้เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่ง
ได้ เพราะว่ามัน นานมากแล้วมันเดือดทางแยกและทางขึ้นลงอะไรต่างๆคือทางผู้รับเหมาเขา ปล่อยปละละเลยคือไม่ อำนวยความสะดวกให้เลยอ่ะครับเป็นปัญหาที่มันนานแล้ว
ครับ
2-3 ปีแล้วนะครับก็เลยได้นำหนังสือวันนี้มาสอบถามความคืบหน้า
ครับผม
แล้วก็ความเดี๋ยว ทำรับและทำเอกสารรับให้ด้วย
เราทำเอกสารรับ
ครับ
อ๋อ
นี้รับเอกสาร
อ๋อได้ครับ รอที่นี่
ครับ
วันนี้วันที่ 15 กพนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับผมครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ทำอะไรครับที่นี่
วันนี้ได้มายื่นหนังสือนะครับจาก ของท่านนายกศิรวิทย์ อำไพวงษ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินนะครับ ให้กับแขวงการทางหลวงชนบทระยองนะครับถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างถนน สาย3013บวก331บวกแดงนะครับที่ ดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จนะครับและเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาตลอดให้กับพ่อแม่พี่น้องของตำบลบ่อวินของเราได้รับผลกระทบนะครับ อยากทราบว่าในการ ที่จะ ทำดำเนินการ อย่างไรก็ดีที่จะทำให้ถนนเส้นนี้ได้เสร็จเร็วนะครับอยากรู้ถึงความคืบหน้าตลอดจนการเยียวยานะครับให้กับร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างที่ผ่านมานะครับว่าทาง กรมทางหลวงชนบทเนี่ยจะมีนโยบายเยียวยาหรือดำเนินการแก้ไขเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ที่อยู่สองข้างทาง ได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ความคืบหน้าเรื่อง เมื่อไหร่ที่ถนนเส้นนี้จะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็พยายามจะให้ทางผู้รับเหมาและส่วนที่ เกี่ยวข้องก็ดีนะครับช่วยดูแลในเรื่องของความปลอดภัยดูแลในเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางขึ้นทางลงทางแยกต่างๆนะครับที่ในบริเวณที่ชาวบ้านของเราได้ใช้สัญจรนะครับเพื่อไม่ให้รับผลกระทบนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้จะ ทำให้การก่อสร้างได้เร็วขึ้นหรือทำให้ชาวบ้านพี่น้องได้สบายใจขึ้นหรือ ได้รับทราบ เวลาที่แล้วเสร็จจริงๆนะครับ ก็เลยนำหนังสือของท่านนายกนะครับศิรวิทย์ อำไพวงษ์มายื่นต่อแขวงการทางหลวงชนบทระยองนะในวันนี้ครับ